โอ้โห เอากลับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องของมิลลินะครับ กับปรากฏการณ์หลังจากเราทำเธอไป สอง อี พี นะครับ ใน Show Me The Money ที่เกาหลี หลายคนหลายท่านบอกเธอไม่ควรมาแข่งครับ เพราะเป็นระดับแบบโปรดิวเซอร์แล้วอ่ะ คือยกเป็นชั้นครู ศิลปินจากไทยลงแข่งขันรายการแรปเกาหลี แล้วก็ทำการเชือดไปทีละคน สองคน สัปดาห์ที่ผ่านมาเชือดพ่อหนุ่มมิลลิแม็ก หนุ่มน้อยหน้าขาวใสคือจังเด็กน้อยมัธยม ผู้ไต่ประสบการณ์ครับ แต่มิลลิฟาดไม่ยั้งครับ ต่อให้คุณเป็นผู้ไม่มีประสบการณ์ ผู้กำลังฝึกฝนหรือมีความใฝ่ฝันอะไรก็ตามมิลลิจะขยี้ให้แหลกครับ นั่นคือการให้เกียรติแล้ว และก็สปอตไลท์ก็ฉายไปที่น้องเต็มๆนะครับ อย่างน้อยยอด engage นะที่มีมิลลิก็การันตีแตกล้านได้นะฮะซึ่งมีน้อยคนที่ทำได้ในรายการนี้ สัปดาห์นี้มิลลิครับได้จัดการกับ สี่ หนุ่มแรปเปอร์เกาหลีรวดเดียวครับ เพราะว่าเป็นการแข่งกันแบบเป็นทีม รูปแบบการจัดทีม สี่ต่อ สี่ โปรดิวเซอร์ทั้ง สี่ ทีมจะมีการเลือกหัวหน้าทีมครับ เลือกมา สิบ คนเอาที่แบบว่าที่เจ๋งที่เด่นที่สุดโคตรโหดโคตรทารุณนั่นแหละ เอามาประชันกัน แล้วแบบทีมไหนนะ ที่เลือก beat เดียวกันจะต้องมาเจอกัน ปรากฏว่าทีมของมิลลินะฮะที่คัดเอาผู้เข้าแข่งขันระดับท็อปนะไม่ว่าจะเป็นแรปเปอร์หนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกา หรือแม้กระทั่ง เค ซี แรปเปอร์หญิงนะมาเพิ่มสมดุลให้กับกลุ่มกลุ่มนี้ ประวัติอาจจะดูไม่แพรวๆเท่ากับอีกทีมหนึ่งนะฮะก็มีมิลลินี่แหละที่ยืนเป็นแกนหลักแกนนำนะที่จะสร้างทีมฟอร์มทีมมาลุย ในฐานะแรปเปอร์ซูเปอร์สตาร์ชาวไทย ถูกตั้งมาเป็นหัวหน้าเพราะได้รับการไว้วางใจจากโปรดิวเซอร์โดยตรง แต่อีกทีมนี่อุดมไปด้วยหัวกะทิครับ นั่นก็คือทีมออกซิโดวานำมาโดยออกซิโดวาหัวหน้าทีมครับ เป็นแรปเปอร์ดาวรุ่งที่ทำผลงานโดดเด่นตั้งแต่รอบ หกสิบ วินาที อันนี้เขาเรียกว่าท็อปจริง แล้วก็โรเยอร์ สี่สิบสี่ ฮะแรปเปอร์รุ่นใหม่ที่มีสไตล์การแรปที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนบ้านเรา พวกมีเอกลักษณ์ก็พวกแบบทศกัณฐ์หรือ เค คิว พร้อมด้วยยังแบสครับ ก็เป็นคนที่โปรดิวเซอร์หลายคนให้การยอมรับนับถือ พร้อมทั้ง เจ บี นะครับ นี่คือแรปเปอร์ชั้นประสบการณ์ที่ผ่านการออดิชั่นในหลายซีซั่นมาแล้ว ทีมนี้เขามองว่าแข็งแกร่งมาก เพราะรวมตัวแรปเปอร์ที่มีทักษะสูงและสไตล์การแรปที่หลากหลายมากๆ ฟอร์มทีมสู้กัน มิลลิจะโค่นล้มพวกเขาได้หรือเปล่า มิลลิก็บอกว่าทีมของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีบรรยากาศแบบเดียวกัน เหมือนกับที่เราทำ ในขณะที่ทีมคู่แข่งก็ขิงใส่เลยฮะ บอกว่าเรียกทีมเราว่าผู้ชนะเขาเลือกคนที่คิดว่าเท่ที่สุด แล้วฝั่งมิลลิก็บอกว่าพวกเราน่ารักกว่า พวกเราเนี่ยทั้งร้องเพลงและก็แรป beat นี้สไตล์เหมือนกับทีมเรามากกว่า คือผสมผสานลงตัวนะฮะทั้งชายทั้งหญิง แล้วก็มีเสียงร้องที่ไพเราะเพราะพริ้ง แต่ฝั่งผู้ชายเขาก็บอกว่าพวกเขาไม่ได้มาแบบน่ารักนะ เดี๋ยวคอยดูบนเวที ก่อนมิลลิจะเริ่มวางยุทธศาสตร์การต่อสู้ในสังเวียนแรปนี้ครับ โดยไล่เลียงครับ นายคือหมายเลขหนึ่งนะ ต้องแรปก่อน มิลลิบอกว่าฉันเป็นผู้นำ ฉันเคยเป็นประธานนักเรียนตอนมัธยมปลายนะพอขึ้นรูปมิลลิสมัยมัธยมปลายนี่โอ้ทำไมดู เรียบร้อยจังเลยอ่ะคือเกาหลีก็คงคิดแบบนั้นนะครับแตกต่างจากตอนอยู่บนเวทีที่มีความเหี้ยมเกรียมแล้วก็เขม็งเกลียวอยู่ตลอดเวลาฉันเคยเป็นผู้นำและฉันก็จะทำให้ดีที่สุดตอนนี้ทุกคนมี part ร้องเป็นของตัวเองแล้วทีนี้มิลลี่ก็เริ่มวางแผนครับเพื่อนๆก็ฟังในฐานะหัวหน้าทีมเนี่ยโอ้โหก็ต่างอึ้งกันไปเลยฮะว่าคนที่เก่งขนาดนี้มาลงแข่งขันได้ยังไงกันโดยก็ติวเข้มไปที่สองชายนะฮะพวกนายสองคนมาดูลองแรปดูว่ามันจะเป็นยังไงจะไปได้ไหมเพื่อนร่วมทีมก็บอกว่าโอ้โหจากตรงนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่คือมืออาชีพจริงๆเพื่อนๆก็ต่างยกย่องนะในการทำงานของมิลลิเธอเคยโชว์เธอเคยขึ้น stage มานับไม่ถ้วนนะฉะนั้นแล้วเรื่องของการทำโชว์ไม่ต้องห่วงสำหรับทีมนี้แต่อีกทีมเนี่ยน่าห่วงกว่าต้องไปฟังแต่ทีมของมิลลิเนี่ยเขาพูดในแง่ของการที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปเป็นเศรษฐีโดยท่อนแรปของมิลลิฮะบอกว่าเตรียมตัวเป็นเศรษฐีหรือยังล่ะเพื่อนนายเตรียมตัวเป็นเศรษฐีหรือยังล่ะเพื่อนรถคันนี้เปิดประทุนแค่กดปุ่มสตาร์ทเครื่องก็พุ่งไปเลยจะหนึ่งล้านหรือสองล้านล่ะมิลลิก็ซัดคำมาเลยฮะล้านที่หนึ่งล้านที่สองล้านทะยานล้านเบ่งบานมิลลิปล่อยของอยู่ในสตูโหโคตรเท่นะล้านทะยานล้านเบ่งบานโหมิลลิแรปไวเหมือนกับลั่นไกเชือดไอ้พวกพูดโง่ๆทิ้งไปนั่นฉันเองเหรอที่อยู่บนป้ายบิลบอร์ดและนั่นก็ฉันเองแหละที่อยู่บน fashion week นิวยอร์กและนั่นคือฉันเองแหละที่กวาดมาแล้วสิบเจ็ดรางวัลและนั่นคือฉันเองแหละเสียงที่ร้องในเพลงใหม่ฉันเองแหละมิลลิเล่าเรื่องจริงอยู่ในแรปและนั่นคือฉันเองแหละที่ทุกคนคอยกดไลค์และนั่นคือฉันเองแหละสไตล์ที่คุณไม่อาจเอื้อมถึงและนั่นคือฉันเองแหละที่พาศิลปินไทยไปเวทีโลกคือฟังแล้วเนี่ยเพื่อนๆมีแรงบันดาลใจนะเหมือนกับเธอจะพาพวกเขาไปเป็นมหาเศรษฐีได้จริงๆนะจากสิ่งที่เธอเคยประสบความสำเร็จมาแล้วต้องบอกว่าเป็นแรปที่ลื่นไหลและลงตัว balance ท่อนสวยต่างสไตล์ชัดเจนมากคือวันนี้นะในภาพรวมของทีมเนี่ยมาแบบเบาๆแต่เขาเรียกว่าพกความคมมาเต็มกระเป๋าไม่จำเป็นที่จะต้องดุเดือดเลือดพล่านแล้วมิลลิเนี่ยก็ปล่อยให้เพื่อนโชว์เต็มที่ด้วยนะเออปรากฏว่าเราคือทีมเดียวกันเราจะไปด้วยกันคือไม่ได้แบบไปขี่เพื่อนมากอะเพื่อนเขาก็มีแบบความชัดเจนของเขาบางคนพยายามเร่งจังหวะขึ้นซึ่งสุดท้ายรวมๆมันก็ smooth ส่วนอีกฝั่งนะครับโปรดิวเซอร์เขาก็บอกชัดเจนนะว่าวันนี้หลายคนทำได้ไม่ดีเท่าที่เห็นก่อนหน้านี้บางคนเท่มากแต่มองพื้นตลอดเหมือนขาดความมั่นใจแน่นอนรู้สึกเสียดายแล้วมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจึงประกาศผลนะระหว่างทีมมิลลิกับออกซิโนวาทีมมิลลิชนะไปมิลลี่ก็ดีใจไหว้แล้วไหว้อีกครับส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็น่าจ่อยถูกเชือดอีกแล้วทำให้ต้องตัดผู้เข้าแข่งขันออกไปนะสองคนเสียงเรียกว่าสั่นเครือน่าสงสารเขาจริงๆแต่ตอนนี้มิลลิเรียกว่าติดปีกแล้วก็ล้มยากไปแล้วโปรดิวเซอร์บอกว่าฟังทีมนี้แล้วมันดีจริงๆมาแบบคาดไม่ถึงโครงสร้างแบบนั้นน่าสนใจดีเวทีของมิลลี่นั้นหลากหลายสุดจริงๆการควบคุมจังหวะเบาหนักก็ดีมากด้วยการผสมกันของเสียงของทั้งสี่คนนั้นก็คือดีที่สุดมิลลี่นำทางด้านดนตรีได้ดีมากจริงๆโดดเด่นชัดเจนเลยฉันประทับใจมากคุณถอยออกมาหนึ่งก้าวและกำกับเวทีนี้ทั้งหมดคือ ไหลลื่นแล้วมันก็จะแตกต่างกับอีกทีมก็คืออีกทีมเนี่ยเขาบอกว่าท่อนฮุกเนี่ยไม่เป็นระเบียบนะและเขาคิดว่าอีกทีมอ่ะฮุกทำให้คุณภาพเวทีนี้ลดลงไปมากนะนั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ทางด้านกลยุทธ์ฉะนั้นแล้วทีมมิลิเข้ารอบชนะสบายอีกแล้วครับเกาหลีน้ำตาตกอีกครั้งส่วนมิลิพังอาจอีกสัปดาห์แล้วแล้วก็ความคิดเห็นของโซเชียลในมุมมองไหนเป็นไปอย่างไรเนี่ยฮะอย่างเช่นคอมเมนต์ว่านี่คือการทำงานกันเป็นทีมที่นี่เหมือนเป็นภารกิจดนตรีอะไรสักอย่างมิลลิก็เหมือนอาจารย์ที่มาช่วยทำโปรเจกต์จบการศึกษาเลยทีมนี้ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มคนจากหลากหลายชาติที่รวมตัวกันอยู่ในมหาวิทยาลัยของอเมริกานะฮะนี่ฮะคอมเมนต์ต่อมาครับมิลลิเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมเธอเปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความสามารถโดยไม่พยายามเอาชนะใครเธอเป็นผู้นำที่เสียสละและมีความสมสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบคอมเมนต์ต่อมาครับเขาแค่ร้องเพลงเดียวในพริบตาเดียวเองตาเดียวเองมิลลิมีความสามารถรอบด้านเครื่องมือของเธอดีทักษะดีเธอคงจะทำภารกิจได้ยอดเยี่ยมมากแน่ๆนี่ฮะเหมือนมิลลิมาเพื่อดึงศักยภาพของคนอื่นออกมาด้วยเลยคอมเมนต์ต่อมาครับพวกนี้ดูเหมือนเธอทีมที่แท้จริงเหมือนเพื่อนที่สนิทกันจริงๆฉันคิดว่ามิลลิซึ่งเป็นหัวหน้าทีมทำให้สมาชิกในทีมมีความมั่นใจและทุกคนดูผ่อนคลายและมั่นใจดังนั้นพวกเขาจึงแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ทำให้เขาเป็นทีมที่มั่นคงมากฉันคิดว่ามิลลี่ตั้งใจอาสาร้องท่อนประสานเสียงให้เพื่อนร่วมทีมเธอทำหน้าที่เป็นดนตรีประกอบปล่อยให้พวกเขาได้เป็นตัวเอกและแสดงความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนมิลลี่มีความสามารถมากอยู่แล้วแม้จะมีการปรากฏตัวบนหน้าจอน้อยที่สุดแต่เสียงร้องประสานเธอกลับทำให้เพลงไพเราะอย่างน่าฟังขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่เกาหลีให้การยกย่องมิลลี่ในสัปดาห์นี้สุดยอดผู้นำของทีมหัวหน้าทีมหัวหน้าใหญ่คนนี้และนี่คือคนไทยของเราคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคนไทยในต่างแดนหรือบันเทิงเอเชียต่างๆมาเล่าให้ฟังกันเป็นประจำแน่นอนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ